วันนี้มีหลายมุมนะครับเริ่มจากมุมของเพื่อไทยก่อนมุมของเพื่อไทยวันนี้คุณประเสริฐจันทรรวงทองสสบัญชีรายชื่อแล้วก็เลขาธิการพรรคนะครับ แล้วก็เป็นคนหนึ่งในทีมเจรจาในการตั้งรัฐบาลด้วยคุณประเสริฐก็ให้สัมภาษณ์โดยเฉพาะกรณีของการเลื่อนนะฮะการประชุมของแปดพรรคร่วมยี่สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาคุณประเสริฐบอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยอยู่ระหว่างการทำงานที่ได้รับมอบหมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งการคุยกับสวซึ่งได้เสียงสวมามากพอสมควรนะครับเพิ่มเติมจากสิบสามเสียงเดิมของพรรคก้าวไกลนะฮะแล้วคุณประเสริฐก็ยืนยันบอกเอ้ยไม่ได้มีปัญหากับก้าวไกลนะฮะไอ้ที่บอกมองหน้ากันไม่ติดอะไรไม่ถึงขนาดนั้นเมื่อวานนี้ก็โทรศัพท์คุยกับคุณชัยธวัฒน์อยู่นะครับคุยกับคุณพิจารณ์อยู่ก็พูดเข้าใจกันดีหลายเรื่องถึงการเลื่อนหารือแปดพรรคร่วมแล้วก็ทั้งสองคนก็ยังยืนยันบอกถ้าเพื่อไทยนัดหมายมาวันใดก็พร้อมมาคุยกัน นะฮะและการที่เพื่อไทยคุยกับพรรคการเมืองต่างๆก็ไม่ได้นำผลหารือไปคุยกับก้าวไกลโดยจะคุยกันในแปดพรรคร่วมทีเดียวและคุณประเสริฐก็บอกว่าอย่ามองว่าเพื่อไทยเนี่ยยืมมือเพื่อนผลักก้าวไกลออกไปแต่ว่าเพื่อไทยเนี่ยทำตามมติของแปดพรรคร่วมไม่ได้มีการตกลงเข้าร่วมรัฐบาลตามที่ไปคุยกับห้าพรรคนะฮะเป็นการคุยว่าสถานการณ์การเมืองเป็นแบบนี้ทุกคนคิดแบบไหนนะแต่ว่าคุณประเสริฐก็บอกผมเชื่อว่าพรรคก้าวไกลรับรู้สิ่งที่เพื่อไทยกำลังทำอยู่ ก็สอบถามกันว่าเอ๊ะแต่มันมีกรณีของพลังสังคมใหม่เนี่ยเขาเสนอนะให้เปลี่ยน เอ็ม โอ ยู ยี่สิบสาม ข้อนะครับรวมถึงกรณีที่เสนอให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยคุณประเสริฐบอกว่า เอ็ม โอ ยู เนี่ยมันเป็นของแปดพรรคร่วมที่คุยแล้วก็ตกผลึกกันมานะฮะเมื่อมีการประชุมแปดพรรคก็จะร่วมพูดคุยกันส่วน เอ็ม โอ ยู ระหว่างก้าวไกลและเพื่อไทยเป็นฉบับที่สองเนี่ยมันมีสี่ข้อ นะซึ่งถ้าหากให้เพื่อไทยเป็นแกนนำตั้งรัฐบาลก็จะต้องปรับแก้ให้มีความสอดคล้องกันแต่ข้อที่หนึ่งมันชัดเจนที่ให้ทุกคนสนับสนุนคุณพิธาเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้แล้วเพราะตอนนี้ก็สลับให้เพื่อไทยขึ้นมาแล้วนะฮะก็ต้องหนุนกันต่ออันนี้คือสิ่งที่คุณประเสริฐพูด ก็ถามต่อว่ากรณีก้าวไกลเสนอที่ประชุมรัฐสภาทบทวนมติเรื่องข้อบังคับประชุมข้อที่สี่สิบเอ็ดเนี่ยคุณประเสริฐคิดเห็นอย่างไรคุณประเสริฐบอกว่าก็ต้องขอดูเหตุผลของก้าวไกลแล้วก็รายละเอียดก่อนนะฮะว่าจะเป็นอย่างไร สอบถามกันต่อว่า ถ้ากรณีศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องผู้ตรวจการแผ่นดินและมีคำสั่งให้ชะลอการโหวตนายกเนี่ยจะเป็นอย่างไรคุณประเสริฐบอกว่าหากนัดประชุมหากจะนัดประชุมเพื่อเลือกนายกอีกครั้งเนี่ยเดี๋ยวต้องรอคำสั่งจากศาลก่อนนะครับซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าเป็นวันใดแต่ทีนี้ถ้ามองจากกรอบเวลาศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะประชุมทุกวันพุธซึ่งสัปดาห์นี้คงจะยากแล้วส่วนสัปดาห์หน้าก็เป็นวันหยุดเข้าพรรษาคาดว่าจะมีการนัดประชุมอีกวันเนี่ยคือสิบสิงหานะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับประธานรัฐสภาว่าจะมีความเห็นอย่างไรคือคือนี่ในมุมของ เพื่อไทยนะครับก็เริ่มพูดแล้วนะว่าไอ้กรณี เอ็ม โอ ยู ระหว่างสองพรรคระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนเดิมมันมีสี่ข้อและข้อหนึ่งคือ สนับสนุนให้คุณพิธาเป็นนายกจนสุดทางคุณประเสริฐบอกอันนี้ยังไงมันต้องเปลี่ยน เอ็ม โอ ยู แน่นอนเพราะว่าตอนนี้เป็นเพื่อไทยแล้วนะครับก็ต้องไปว่ากัน ขณะที่ทางฝั่งของก้าวไกลก้าวไกลเขาก็มีความเห็นเหมือนกันนะครับคุณปฏิพัฒน์สันติพาดา รองประธานสภาคนที่หนึ่งนะฮะแล้วก็เป็นสสก้าวไกลด้วยคุณปฏิพัฒน์ก็พูดเหมือนกันกรณีเสนอให้ฉีก เอ็ม โอ ยู ของแปดพรรคร่วมนะครับแล้วก็ให้เพื่อไทยร่าง เอ็ม โอ ยู ขึ้นมาใหม่เพราะว่าเป็นแกนนำเนี่ยคุณปฏิพัฒน์บอกก็เป็นสิทธิ์ที่เพื่อไทยจะทำได้เพราะว่าพรรคการเมืองหรือว่าทีมเจรจาเนี่ยจะมีการพูดคุยกันส่วนสัญญาณว่าจะพร้อมหรือไม่พร้อมเพราะเป็นการหารือร่วมกันนะครับเวลาจะเลือกประชุมในวาระเลือกนายกเมื่อมีความซับซ้อนในเรื่องของผู้ตรวจการแผ่นดินและศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจำเป็นต้องตั้งวาระอย่างรอบคอบขึ้นรอดูความพร้อมจากทุกฝ่าย นะครับนี่ก็เป็นทางฝั่งของ ก้าวไกลนะครับที่ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ก็เท่ากับว่าถ้าดูจากสัญญาณส่วนหนึ่งคือณเวลานี้ด้านหนึ่งแม้จะมีความพยายามในการเสนอนะครับให้มีการฉีก เอ็ม โอ ยู แล้วก็ร่าง เอ็ม โอ ยู ขึ้นมาใหม่แต่ถ้าดูจากสัญญาณทั้งสองพรรคเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้ไปถึงจุดนั้นแต่ว่าคุณปฏิพัฒน์ก็ให้สัมภาษณ์กว้างๆบอกถ้าจะฉีกมันก็ฉีกได้นะครับแต่ก็เป็นฝั่งของเพื่อไทยนะครับถ้าจะฉีกเพราะว่าเป็นพรรคนำในการตั้งรัฐบาลนะฮะก็อยู่ที่เพื่อไทยเนี่ยจะตัดสินใจอย่างไร นะอยู่ที่การพูดคุยกันว่าจะเอาอย่างไรนะนี่ก็เป็นมุมที่คุณปฏิพัฒน์พูดมาแต่ว่าทางฝั่งของเพื่อไทยก็ยังพูดว่าคือเวลานี้เนี่ย เอ็ม โอ ยู มันมีสองฉบับคือแปดพรรคร่วมก็ต้องว่ากันไปก่อนเพราะว่ายังไม่มีการ กลับมาคุยกันอีกรอบนึงส่วนของไอ้ เอ็ม โอ ยู ระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยมันมีสี่ข้อแต่ที่แน่ๆข้อหนึ่งมันอาจต้องแก้ไขแล้วเพราะว่าคุณพิธาตอนนั้นมันเป็นชื่อคุณพิธาอยู่แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นทางฝั่งเพื่อไทยเป็นพรรคนำในการตั้งรัฐบาลเนี่ยก็ต้อง ต้องว่ากันใหม่ต้องดูกันใหม่นะครับนี่ก็เป็นร่องรอยอย่างหนึ่งแต่ว่าความน่าสนใจท่านผู้ชมมันอาจจะเกี่ยวโยงเกี่ยวพันมากับกรณีการเลื่อนประชุมของแปดพรรคร่วมมาเหมือนกันนะครับแล้วก็มันอาจจะเกี่ยวโยงเกี่ยวพันกับสิ่งที่เมื่อสักครู่ทั้งสอง สองคนได้พูดไปคือเรื่องของ เอ็ม โอ ยู เนี่ยมันก็น่าสนใจนะคือเมื่อวานมีมีมีการคาดหมายกันเหมือนกันว่าถ้านะครับมีการประชุมกันจริงๆเนี่ยมันอาจจะมีการเสนอให้ฉีก เอ็ม โอ ยู เลยหรือไม่ เพราะเราเห็นท่าทีจาก พรรคเล็กนะครับเห็นท่าทีจากคุณเสรีพิสุทธิ์ที่ก็ออกมาพูดอยู่เนืองๆเหมือนกันนะครับกรณีนี้ว่าเออก็ในฐานะที่เพื่อไทยนำแล้วเนี่ยก็ควรจะมีการพูดพูดคุยกันใหม่หรือเปล่าหรือว่าร่าง เอ็ม โอ ยู ขึ้นมาใหม่หรือเปล่านะครับเพราะว่า เอ็ม โอ ยู เดิมมันก็ขึ้นอยู่กับเพื่อไทยเออขึ้นอยู่กับก้าวไกลนะแกนนำเนี่ยเป็นคนทำแต่ตอนนี้มันกลับกันแล้วก็ต้องควรจะฉีกของเดิมมาทำใหม่หรือเปล่าก็มีการพูดคุยตรงนี้นะครับซึ่งมันก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งเหมือนกันที่เป็นข้อสังเกตว่าเลยทำให้การประชุมเนี่ยเลื่อนไปก่อนเพราะว่าเรื่องยังเคลียร์กันไม่ลงตัวนะครับรวมถึงเรื่องในการตั้งรัฐบาลด้วยกันแต่จริงๆแล้ว แนวทางเนี่ยมันก็เป็นแนวทางที่เปิดช่องอยู่พอสมควรถ้าเรายึดโยงจากการแถลงของเพื่อไทยวันนั้นที่เขามีสาม สามแนวทางใช่ไหมซึ่งไอแนวทางที่สามมันก็เปิดอยู่ว่าถ้าในกรณีไปคุยสสมาแล้วคุยสวมาแล้วและยังไม่ได้ความคืบหน้านะครับมันก็อาจจะเปิดช่องให้เพื่อไทยมีสิทธิ์นะครับตามสมควรในการตัดสินใจว่าจะ จะไม่ใช่พรรคเดิมใน เอ็ม โอ ยู หรือเปล่ามันก็มีช่องตรงนั้นเหมือนกันอันนี้ก็เป็นบรรยากาศหนึ่งนะครับที่เห็นว่าก็เริ่มมีการส่งเสียงเรื่องการฉีก เอ็ม โอ ยู ขึ้นมาเหมือนกันในการจะเดินหน้าของแปดพรรคร่วมนะครับก็ต้องดูแล้วฮะคือด้านหนึ่งด้านหนึ่งก็มีเสียงทั้ง พยายามที่จะคีบไว้บอกให้แปดพรรคคุณต้องจับมือกันไปก่อนแต่ถ้าเราดูร่องรอยจาก สองสาม วันที่ผ่านมามันก็มีความพยายามเช่นเดียวกันในการบอกว่า เอ็ม โอ ยู ไปต่อไม่ได้แล้วฉีกเถอะนะครับเพราะเพื่อไทยก็เป็นแกนนำแล้วนะไอ้ของเดิมมันอาจจะไม่มีผลแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับขณะเดียวกันเนี่ยเราเห็นปฏิกิริยา ที่น่าสนใจเหมือนกันจากฝั่งของกองเชียร์โดยเฉพาะจากฝั่งเพื่อไทยเมื่อวานเราเห็นคน คนของเพื่อไทยนะครับเสื้อแดงของเพื่อไทยเขาก็ไปส่งกำลังใจให้เพื่อไทยนะแล้วก็มีการมอบข้าวต้มมงข้าวต้มมัดนะครับบอกให้เพื่อไทยต้องรัฐบาลให้ได้ วันนี้เนี่ยก็มีอีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกันเขาบอกว่าเป็นกลุ่มผู้สนับสนุนเพื่อไทยนะครับเขาไปเขาไปที่พรรคเพื่อไทย กลุ่มสนับสนุนเอ่อกลุ่มประชาชนผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยนะครับนำโดยคุณนิยมนพรัตน์เนี่ยวันนี้เขาเดินทางมามอบช่อดอกไม้ แล้วก็บอกว่าขอให้เพื่อไทยตั้งรัฐบาลให้สำเร็จนะครับโดยมีคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดสสแล้วก็สสของพรรคเนี่ยเป็นตัวแทนรับมอบช่อดอกไม้นะครับซึ่งทางฝั่งของตัวแทนกลุ่มเนี่ยเขาก็อ่านแถลงการบอกว่าขอให้เพื่อไทยในฐานะพรรคที่มีเสียงอันดับสองเนี่ยเป็นแกนนำหลักในการหาเสียงโหวตนายกให้ได้ แล้วก็ตั้งรัฐบาลตามข้อตกลงจากมติของแปดพรรคให้ได้ ที่ข้อสองเนี่ยขอเป็นกำลังใจนะครับให้ผู้บริหารและสมาชิกเพื่อไทยดำเนินกิจการตามที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จสามคือในการดำเนินการข้างต้นหวังอย่างยิ่งว่าจะได้รับเสียงสนับสนุนจากก้าวไกลนะครับรวมรวมทั้งหวังว่าทางพรรคก้าวไกลจะยังจับมือเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเช่นเดิมภายใต้เงื่อนไขและข้อตกลงซึ่งเป็นที่ยอมรับของทุกพรรคร่วมกันเพื่อพัฒนาประเทศชาติ แล้วก็สี่หากพรรคก้าวไกลเลือกยึดมั่นในอุดมการณ์และนโยบายของพรรคที่หาเสียงไว้ด้วยการถอยไปเป็นฝ่ายค้านพวกเราก็เคารพการตัดสินใจและเชื่อมั่นว่าพรรคฝ่ายค้านภายใต้การนำของก้าวไกลจะสามารถทำหน้าที่พิทักษ์ผลประโยชน์ของชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพ นะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพรวมทั้งตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลอย่างเข้มข้นและเชื่อว่าก้าวไกลจะเป็นพลังสำคัญสังคมไทยร่วมกับเพื่อไทยบนเส้นทางประชาธิปไตยต่อไปนี่คือ movement หนึ่งนะครับของ กลุ่มประชาชนคนที่เชียร์ เพื่อไทย นะเข้าใจว่าถ้าดูจาก สมาชิกนะฮะเคยเป็นกลุ่มที่เคยเรียกร้อง ให้พรรคเพื่อไทยถอนตัวไปเป็นฝ่ายค้านมาแล้วเออใช่กลุ่มกลุ่มนี้เขาเคยไป เคยไปที่พรรคเพื่อไทยมาแล้วนะครับแล้วก็เคยเรียกร้องณเวลานั้นบอกว่าเออถ้าปัญหามันเยอะเนี่ยก็เพื่อไทยถอนตัวมาเลยไหมนะครับก็เป็นอีกอีกส่วนหนึ่งจริงๆก็น่าสนใจนะครับในในระหว่างบรรยากาศการตั้งรัฐบาลเนี่ย โดยนำโดยเพื่อไทยเป็นพรรคหลักในการตั้งรัฐบาลเราก็เราก็เริ่มเห็นร่องรอยแล้วเหมือนกันนะครับคืออย่างที่ผมบอกด้านใหญ่เนี่ยมันมีความพยายาม ในการสนับสนุนว่าให้ตั้งรัฐบาลที่สำเร็จบนพื้นฐานของแปดพรรคแต่ด้านหนึ่งเราก็เริ่มเห็นเสียงที่ส่งออกมาทั้งบอกให้ฉีก MOU นะครับในมุมของพรรคด้วยกันนะในแปดพรรคก็พรรคในในปีกหนึ่งก็บอกให้ฉีกนะครับขณะที่อีกปีกหนึ่งก็พร้อมจะไปกับก้าวไกลก็เป็นกำลังใจให้นี่คือในแปดพรรคขณะเดียวกันในฝั่งของมวลชนนะครับเราก็เห็นมวลชนที่มาให้กำลังใจเพื่อไทย นะบอกว่าขอให้ตั้งรัฐบาลให้ได้ มันก็มีทั้งกลุ่มที่ให้กำลังใจขณะที่บางกลุ่มก็ใช้สัญลักษณ์โดยการที่เอาข้าวต้มมัดนะฮะแยกออกจากกันส่งให้เพื่อไทยก็มีขณะที่วันนี้ก็เดินทางอีกเป็นอีกกลุ่มนึงที่มาให้กำลังใจเพื่อไทยนะครับบอกว่าให้เพื่อไทยตั้งรัฐบาลให้สำเร็จนะ บนพื้นฐานของแปดพรรคแต่ว่าถ้าในกรณีของก้าวไกลนะครับถ้าอยากจะแยกไปเป็นฝ่ายค้านตามจุดยืนที่เคยพูดก็แยกไปแล้วก็เชื่อว่าฝ่ายก้าวไกลจะเป็นฝ่ายค้าน นะฮะที่ดี นะก็อยากให้ผู้ชมลอง สังเกตและดู movement ที่เกิดขึ้นแล้วลองคิดดูแล้วกันนะครับ ขณะเดียวกันอีกมุมนึงทางฝั่งของก้าวไกลเนี่ยเราจะเห็นว่า สองสาม วันที่ผ่านมาก้าวไกลยึดมั่นในสารเดียวกันคือบอกว่า เราจะอยู่บนพื้นฐานของแปดพรรคเรายังเชื่อมั่นว่ารัฐบาลแปดพรรคจะเกิดขึ้นได้และยังเชื่อมั่นว่าการจับมือของเพื่อไทยและก้าวไกลจะเกิดขึ้นได้ นะครับนี่คือ มุมหนึ่งนะฮะของก้าวไกลนะครับตลอด สองสาม วันที่ผ่านมา ลองฟังลองไล่เรียงท่านผู้ชมแล้วลองตั้งข้อสังเกตลองจับตาดูกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนี้นะฮะว่าเป็นอย่างไร นะอันนี้คือสิ่งที่เรามองเห็นกับอีกอีกอันนึงเออเพิ่งเห็นเป็นความเห็นนะครับอันนี้เป็นความเห็นจากฝั่ง พรรคที่อยู่ในแปดพรรคร่วมอีกพรรคหนึ่งก็คือพรรคเพื่อไทยรวมพลังเขามีสองเสียงนะฮะพรรคเพื่อไทยรวมพลังเนี่ยคุณวัศวัฒน์พวงพรศรีหรือว่าคุณกังฟูเนี่ยนะฮะหัวหน้าพรรคเนี่ยก็พูดถึงความสำคัญของแปดพรรคเหมือนกันบอกว่าก็เข้าใจดีถึงการร่วมประชุมของเพื่อไทยนะฮะซึ่งมีเหตุผลในการในเรื่องความคืบหน้าเสียงสสและสวคุณกังฟูบอกว่าได้รู้สึกหนักใจส่วนที่ตนไม่ได้ค่อยให้สัมภาษณ์สื่อเนี่ยเนื่องจากช่วงนี้เดินสายเจรจากับสวหลายคน โดยหลายคนรับปากว่าจะช่วยโหวตให้แคนดิเดตนายกจากฝั่งแปดพรรคร่วมในครั้งหน้า และคุณกังฟูก็บอกว่าตอนนี้ตัวเลขสามร้อยสิบสองเสียงของแปดพรรคคือทางออกที่ดีที่สุดของประเทศ และยังคงจับมือกันอย่างเหนียวแน่น มีทั้งความหวังและความพยายามเต็มที่ในการจัดตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน และคุณกังฟูพูดประโยคนี้นะครับผมไม่มีวันทิ้งพรรคก้าวไกลและแปดพรรคร่วมอยู่แล้วเรายังอยู่ด้วยกันไม่อยากให้มีการพูดว่าผลักพรรคก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านการทำเช่นนั้นก็เหมือนการผลักประชาชนไปเป็นฝ่ายค้านเพราะประชาชนเลือกมาสิบสี่ล้านเสียงนี่คุณกังฟูพูดนะครับผมไม่อยากให้มีการพูดว่าผลักก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านถ้าทำเช่นนั้นเหมือนผลักประชาชนไปเป็นฝ่ายค้านเช่นเดียวกันเพราะประชาชนเลือกมาสิบสี่ล้านเสียง นี่คือคุณกังฟูและยังบอกด้วยว่าเนี่ยกรณีการปรับ MOU ภายใต้การนำของเพื่อไทยเนี่ยนะฮะโดยอยู่ในแปดพรรคร่วมเนี่ยคุณกังฟูบอกแปดพรรคต้องมาระดมสมองว่าจะแก้แบบไหนอย่างไรแต่ส่วนตัวมองว่าไม่ไม่ได้มีความจำเป็นต้องแก้เพราะเนื้อหาเป็นแบบเดิมและลงนามไปแล้วเอาเวลาในการแก้เนี่ยนะครับไปทำยุทธศาสตร์ในการหาคะแนนเสียงเพิ่มจะดีกว่าก็เข้าใจว่าพรรคเพื่อไทยเดินเกมเร็วนอกจากมิ้นช็อกแล้วประชาชนก็ช็อกด้วยผมก็ช็อกเหมือนกันแต่เข้าใจว่ามีข้อจำกัดในเวลาที่น้อยมันอาจจะเป็นสิ่งที่ผิดพลาดไปนิดนึงก็ให้กำลังใจทางเพื่อไทยนะครับทั้งแปดพรรคไม่อยากจะเลือกข้างกันเชียร์เพราะเป็นจุดอ่อนและมีการ อาจจะมีการฉวยโอกาสจากฝั่งตรงข้ามเข้ามาตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย นะเข้ามาตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย แล้วก็ถามว่าถ้าเพื่อไทยจำเป็นต้องรวมเสียงจากพรรคการเมืองต่างขั้วจริงๆ เพื่อไทยรวมพลังมีเงื่อนไขหรือเปล่า คุณกังฟูบอกว่าตามที่พี่ใหญ่สองคนบอกว่ามีลุงไม่มีเรา ทำให้การเป็นขีดเส้นว่าจะเดินหน้าอย่างไรและกลุ่มชะตาเราอยู่ก็ต้องมีเราไม่มีลุง นะฮะและพรรคเพื่อไทยรวมพลังก็ยึดมั่นในจุดยืนประชาธิปไตยมาตั้งแต่การก่อตั้ง นี่คือสิ่งที่คุณกังฟูนะครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ